ไปหาตัดสายเพิ่นเพิ่นกัน
มันก็ทำได้แค่ความคิดนะ
อ้า อยู่เขาก็ไปหาตัดสายเพิ่น
แต่ข้อที่จริงอย่างที่บอก
คนที่สามผู้ใด
นะครับว่าวันนี้
น้องเสื้อน้องเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่
เรากำลัง
อ่าที่ร้องเพลง
อ๋อพี่ร้องเพลงคนที่สามเนี่ยก็คือว่าสนใจหนู
น้องฟ้าจะร้องเพลง
ร้องแต่เพลงหนูถามก็ร้องแต่เพลงสรุปคนที่สี่ก็คือขายเสื้อน้องเสื้อ ก็เลยบอกว่ามาเรามาแข่งกันใครชนะฉันได้เสื้อตัวนั้น โอ้ย แต่ละมือแต่ละเดย์ วันนี้เอาอีกค่ะ ถ้าวันนี้เอาอีกเราเสียง ไม่มีนะ
เสียงไม่มีแล้วนะ
เสียงเราจะไม่มีแล้วนะ แล้วคือแบบด้วยความที่ว่าเธอแก้วไม่เคยไลฟ์ใช่ปะเวลาถ้าเกิดเราไลฟ์หรือว่าเราคู่กับคนอื่นอย่างเงี้ย พี เค มันก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมอยากแกล้งคนนี้จังเลยอะอยากพูดหยอกอยากพูดแกล้งจังเลย เหมือนอยู่กับเพื่อนน่ะนะคะเหมือนอยู่กับเพื่อนก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแบบหยอกคนนี้ก็นะเฮ้ายังสินะเมื่อคืนเพื่อนก็อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยเลยเด้มวนกรุบเนาะ แต่หนูไม่เห็นคอมเมนต์น่ะหนูไม่เห็นคอมเมนต์หนูก็ไม่รู้ว่ามีใครแบบพูดอะไรกับหนูหรือเปล่าแต่ฉันไม่ได้เป็นมิตรนะฉันไม่ได้ให้เขาส่งเสื้อให้ฉันนะ อ่านก่อน อ่าคำจนปวดท้องหนูยังหนูตื่นมาหนูยังเอ้าเมื่อคืนทำอะไรไปเนี่ย เมื่อคืนเล่นอะไรเนี่ยทำไมเจ็บคอทำไมแบบพอไปคิดย้อนหลังโอ๊ยแต่อยากหัวแห้งบ่เคยเล่นเหมือนเด็กน้อยได้ของเล่นใหม่ไหมแบบว่า ออกยังไงเนี่ย <coughs> สรุปได้ฟังฮอตพี่บัวร้องเพลงตั้งสาสามเพลง จะเมื่อคืนพาไปทั่วไปที่ไปทั่วไปที่พี่หลีเปียวโทรหาหน่อยมิจฉาชีพแล้วหนึ่ง ไม่ใช่มิตรไม่ใช่มิจฉาหยอก แต่ก็ถ้าเกิด แต่ว่าเปียวไปสั่งมาอยู่เนาะเปียวไปสั่งมาอยู่
ค่ะอ่า สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
โทรหาคุณฟาง
อ่าพวกเกี่ยวกับพี่แอลนะคะมาถึงแล้วค่ะ
นี่หนูอยู่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง นะ แป๊บนึงนะคะ
อ่าเพิ่งเพิ่งจอดรถค่ะอ๋อยังค่ะเพิ่งจอดรถค่ะ ชั้นไหนคะ อ๋อชั้นหนึ่ง อ๋อโอเคค่ะ ได้ค่ะ
แป๊บนึง เราจะไปธุระกัน ก็เดี๋ยวเข้าไปแล้วค่อยปิดไลฟ์เนาะ เนาะ เอ้ยคือใส่แว่นงามแถววะ
ใช่จ้ะได้จ้ะ ว่าไม่ได้
เบยดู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 
นี่ใส่ยิปแซงอยู่ด้วยนะ
ไปค่ะทุกคนพี่พี่ที่รัก เดี๋ยวจะพา พี เค ค่ะ แต่เลือกคนไม่เป็นแหม หนูเลือกคนไม่เป็น เร็วถือไว้น่ะลงรถก่อน <coughs> โอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรา อยู่ศาลจังหวัดขอนแก่น ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เลิฟลี่
ร้อนมากร้อนแบบร้อนร้อนอะร้อนแบบละลายอะ
ร้อนแบบละลาย
ละลาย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 ไปกับเธอ สวัสดีค่ะ กุญแจรถเขาไม่เอาก็อยู่บนรถนั่นแหละ หนูเป็นคนลืมกุญแจรถบ่อยมากเลยนะ เธอติงตองมากเลย
เธอว่าวันนี้หวยจะออกอะไร
<laughs> สวยจังเลยค่ะ นี่ดูคอลเลกชัน แต่ว่าเสื้อคลุมมันไม่ค่อยเข้า มันไม่ค่อย match กันเนาะ
เออเราก็
นี่ พอดีว่าพี่ทนายนัดค่ะ พี่พี่ค่ะก็เลย อ๋อคุณลูกแก้วว่างไหมวันจันทร์ขึ้นศาลกัน ขึ้นศาลกัน มันแม่นแนวเรื่องดีมั้ย
จิบน้ำเย็น จิบน้ำเย็น
จิบน้ำยังมากินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมา ใช่ ไม่เห็นเลย ร้อนมาก so hot มากค่ะพี่ขา คนสวยมาแล้วมาแล
So hot มากค่ะพี่ขา
้วฟาดจุกๆค่ะวันนี้
กูชอบความพี่ขา
พี่ขา พี่ๆเขาบอกว่ารอฉัน พี เค อยู่เนี่ย ติดใจละสิ พี่ๆก็พาหนูไปทั่วไปทีปอยู่นะ
เพราะตำป่าตำดง
แล้วบอตำป่าตำดงแล้วหนูก็เป็นแบบบอตำป่าตำดงไปอ่ะ เหมือนกินยาผิดขวดอ่ะ <laughs> โอเค โอเคถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูมาใหม่นะ หนูถึงแล้ว อยู่ในส่วนราชการแล้ว เดี๋ยวหนูมาใหม่นะ ขอทำธุระแป๊บหนึ่งครับ คิดถึงนะครับ คิดถึงทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาใหม่นะ ไปแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันเร็วๆ
ก็เขาเขาง้อ
ป๊าด
นี้นะคะแอคหลุม
ง้อประมาณนั้นเนาะ
เพื่อใส่แหวนงาม
ตุกตุ๊กก็
เอ๊ะ
นู่นนี่นั่นแล้วก็
ไม่
เพื่อใส่แหวนงามแท้
ระบาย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 ไป
เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่า
แอคหลุมอ่ะ
โอ้เบาไป
คนที่มันจะแบบกลัวความผิด
ตัวถีบกูเด็โอ้ย
หรือว่ากลัว
เนาะ
แล้วแต่
ที่แบบว่าเออน้องเขาจะกลับมาแล้วกลายเป็นว่าเออน้องเขาถูกอีกฝั่งจะผิด
เมื่อคืนบอสดื้อ
มีสิทธิ์ที่เขาจะลบทิ้งไหมฮะแล้วมาแก้ใหม่
ใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกถ้าจะลบมันก็มีสิทธิ์
พี่พี่แหละพาหนูดื้อ
แต่ว่า
พี่พี่เป็นคนพาหนูทำแล้วหนูก็เลย
ข้อเท็จจริง
alert แล้วหนูก็เลยแบบว่า
ทำไมเพราะตัวความผิดไงฮะ
นะ
เออว่ะมันก็สนุกดีนะ
ใครจะทำไปทำไมเพราะว่า
รู้แล้วว่า ปุ่มกดปิดตรงไหน
คือเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรตรงนั้นพูดถึงนะโดยหลักฐานข้อเท็จจริงนะครับ
รู้แล้วว่าปุ่มแบบ แข่งเกมตรงไหน
แต่ว่าตรงนี้เราไม่
ต่อ
ไม่ไม่ไม่
เราไม่รู้ข้อเท็จจริง
ไปนะเดี๋ยวให้หาย
ผมผมไม่ผม
เขาว่าเขาทำยังไง
ป่วยก่อนนะคะ
ไม่ได้หมายถึงทางฝั่งหน่วยงานของท่านนะ
เดี๋ยวให้ดิฉันหายป่วย
ใช่ใช่
ผมหมายถึงไอ้ไอ้ต้นสังกัดที่เขาส่งไอ้ใบ
ก่อนนะคะ เมื่อคืนเป็นมิตรค่ะ